ทำไรเพื่อน
ทำการบ้านอยู่
ทำงานอะไรเห็นเล่นเกมอยู่
นี่แหละการบ้านกู
เฮ้ย ใครวะกำลังเก็บขยะอยู่นะ
เมื่อวานกูก็เห็น
เฮ้ย เรียกมันหน่อย
บ้างบ้าง บ้างบ้าง บ้าง ไม่หันว่ะ
ไม่หัน
มีอะไรครับ มีอะไรครับ มีอะไรครับ
หยุด
คุณเป็นใครครับ
อาจารย์ไง จำได้ไหม มีอะไรมานักเรียน
เปล่าครับ เนอะ
อ๋อ ไม่ต้องมาเนียเลยนักเรียนเมื่อกี้อาจารย์เห็นอยู่ ไปปาขวดใส่หัวเขาใช่ไหม
ไม่หัน ก็ผมเรียกเขาแล้ว แต่เขาไม่ยอมหันมา
ก็เขาเก็บขยะอยู่ นักเรียนรู้ไหม ถ้าเขาไม่เก็บขยะ โรงเรียนนี้ จะสะอาดได้ไง
เอา นั่นไม่ใช่หน้าที่ของภารโรงหรอ
ใช่ใช่หน้าที่ของเรา
แต่นักเรียนรู้ไหม ถ้าเราไม่ทิ้งขยะลงถัง โลกมันจะร้อน
หรือถ้าเราทิ้งขยะลงถังแล้วโลกมันจะหายร้อนเหรอ
งั้นอาจารย์มีอะไรจะให้นักเรียนฟังสักหน่อย นักเรียนลองฟังอะไรนี่ดู แล้วนักเรียนจะมีความคิดที่เปลี่ยนไป
เอานะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากให้คิดนะ คิดอะไรที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ แล้วมันเป็นไปได้ ถ้าไม่คิดแบบนี้ประเทศไปข้างหน้าไม่ได้ ไม่มีอนาคต
นักเรียนรู้ใช่ไหมว่าจะต้องทำยังไง
รู้ครับ
โอ้ วันนี้ขยะเยอะอีกแล้วเหรอ แต่ไม่เป็นไร เราก็จะเก็บเหมือนเดิม ท่านนบีได้กล่าวไว้ว่า อันนะซอฟะตุมินัลอีมาน ความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา ขยะแค่นี้ไม่สามารถทำลายความศรัทธาของฉันได้ มองเลย
วันนี้เราช่วยนายเก็บเอง
บังเรามาอัฟนะ เรื่องเมื่อวาน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราช่วยบังเก็บขยะให้
เอาได้
Duhai sahabat, duhai temanku, kaulah segalanya, pahit manis sama rasai. Suka duka sama alami, kan ku kenang sepanjang masa. Akan ku titip itu semua ke dalam memori.
นี่นี่ถามอะไรหน่อย ทำไมนายถึงเก็บขยะทุกวันอ่ะ
อ๋อ นายไม่รู้อะไรซะแล้ว ว่าขยะนั้นมีค่า
ฮะ ขยะที่เราเห็นนั้นจะมีค่าได้อย่างไร
นายนี่ช่างไม่รู้อะไรเสียจริงๆ แม่ของเราเคยบอกว่า ขยะที่อยู่บนท้องถนนทั่วไปนั้น มันนั้นมีค่า ตัวอย่างเช่น ขวดขาวขุ่นกิโลกรัมสิบห้าบาท ขวดเพชรใสกิโลกรัมสิบสองบาท พลาสติกรวมกิโลกรัมหกบาท กระดาษลังกิโลกรัมละสามบาท กระป๋องน้ำอัดลมกิโลกรัมละสามสิบเอ็ดบาท
ว้าว ขยะที่เราเห็นนั้น มันมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไอ้หวา แล้วขยะพวกนั้นเข้าไปทำอะไรกันล่ะ
ก็เอาไปรีไซเคิลใหม่สิ กระป๋องน้ำอัดลมนะ สามารถนำไปทำขาเทียมรีไซเคิลให้ผู้พิการได้ใช้ชีวิตใหม่ตามปกติได้
ว้
แล้วขวดสามารถมารีไซเคิลได้ ทำงานฝีมือเพิ่มมูลค่า และนำไปขายด้วย เป็นรายได้ให้เราก็ได้ด้วย
ไอ้วาสงสัยเราต้องมาเก็บบ้างแล้วล่ะ
<laughs> ได้สิ เราก็จะได้มีเพื่อนเก็บขยะด้วยกันไง
<laughs> ได้ได้ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้ว เราขอตัวกลับก่อนนะ
จะกลับแล้วเหรอ ดีสิ เรากลับด้วยกันนะ
<laughs> ได้ได้ งั้นเรากลับด้วยกันไป
ไป
Duhai sahabat, duhai temanku, kaulah segalanya, pahit manis sama rasai. Suka duka sama alami, kan ku kenang sepanjang masa. Akan ku
Paling.
Tak lagi apa ke?
อาจารย์มีอะไรจะให้นักเรียนฟังสักหน่อย ฟังไหม ฟังครับ มีเจ๊เท่าไหร่เลย
อืม
อ๋อ
ถ้าเราทิ้งลงขยะ
เอ้ย
ลงถัง
อ๋อแล้วถ้าเราทิ้ง
เตอร์ไรก็
ถ้าเราเออถ้าเราลงเตีย
เราทิ้งลงถังขยะ
ถ้าเราทิ้งนักเรียนรู้ไหม ว่าอาจารย์หล่อ
Ya, ya, ya. Apa, apa, apa.
Duhai sahabat,
Duhai temanku, kaulah segalanya, pahit manis sama rasai. Suka duka.
Usik siapa dulu?
Duhai sahabat, duhai temanku.